สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ครูทุกคนมาพบมาปอกกับผมบ่าวสยามอีกเช่นเคยครับพี่น้องวันนี้พบกันตอนค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวสยามได้ไปดูแซ่บมาฝากพ่อแม่น้องเข้าผมวันนี้ เป็นตำถ้วยนะพี่น้องเออเอาแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะ หามาทันด้วยกันพี่น้อง นี่ โอ้ ตำตัวตำตัว เอา แซ่บเลยนี่ เอา บางลงครับ มาพี่น้องมา เนี่ยมันฮ้อนที่เขาครับผม สำหรับน้องที่ขอมาพี่น้องเด้อขอปิดพะโล้ กดจะรออีกสักนิดเด้อพี่น้องเด้อด่านเพิ่นมามาพี่น้องเออติดเกี่ยวเขาได้บุ ร้านนี้โอ้ร้าน เฮ็ดดีอยู่พี่น้องเฮ็ดแซ่บเออ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บนะพี่น้องนะ ผมซ้อมผมซ้อมทางหลายเที่ยวแล้วเพิ่นมามาที่เดียวพี่น้องมาพี่น้องมา อืม อืม โอ้ผักกระเดาอะ อืม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องเด้อ ลิ้นหมูย่างแซ่บๆเลย อืม เนี่ยงามเลย อืม โอ้เผ็ดอะไรพี่น้อง กับทั่วไป ตำถั่วลิ้นหมูย่างพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม นกกระแดกพี่น้อง ตำพริกเด็กเดินเขาตาแสบ ใส่กันมี เอามาลาพี่น้องวันนี้เราพยายามได้ไม่รู้จะแซ่บมาฝากพ่อพี่น้องกับผมมื้อนี้ เป็นตำทัวเด้อพี่น้องเด้อกับลิ้นหมูย่างพี่น้องแซ่บๆเพื่อเขาครับผมนี่ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวสยามครับผมแล้วคลิปนี้ บ่าวสยามขอฝากไว้ที่นี้นะครับผมสวัสดีครับ